สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับอาจารย์แพทนะคะ วันนี้มีคลิปใหม่มานำเสนอค่ะ ชื่อคลิปฝันร้ายให้กลายดีค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่า ความฝันต่างๆที่เราฝันกันเนี่ยนะคะ มันส่งผลหรือมันเป็นลางบอกเหตุที่มันอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคต หลายคนเนี่ยฝันกันแบบเยอะมากนะ ทั้งมีเรื่องราวนะคะ หรือไม่ประติดประต่อไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แต่ฝันเหล่านั้นแหละก็คือลางบอกเหตุที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นตัวย้ำเตือนของจิตใต้สำนึกที่สื่อสารให้เราได้รู้นะคะ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เราเคยรู้กันไหมคะว่า ความหมายของฝันที่เราฝันกันในวันต่างๆเนี่ยมันส่งผลเช่นไรนะคะ มันมีอิทธิพลนะคะ วันนี้อาจารย์แพทย์เอามาบอกกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของความฝันของคุณ ถ้าคุณฝันในวันอาทิตย์นะคะ ความฝันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นฝันดี หรือว่าฝันร้าย มักจะเกิดขึ้นกับคนอื่นๆ ทั่วๆไป ทั้งที่เรารู้จักก็ได้ หรือไม่รู้จักก็ได้ค่ะ แต่จะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับตัวคนฝันเองนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณฝันในวันจันทร์นะคะ ความฝันเนี้ยนะคะ ไม่ว่าจะดีหรือว่าจะเป็นฝันร้ายอะไรก็แล้วแต่ มักจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายคุณนะคะ หรือจะไม่สนิทก็แล้วแต่นะคะ ของตัวคนฝันเองเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นกับพวกเขาเหล่านั้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าคุณฝันในวันอังคารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีหรือฝันร้ายอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะหมายถึงญาติพี่น้องสายตรงของเรา รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฝันดีก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าฝันร้ายก็ต้องแก้เคล็ดความฝันกันนิดนึงนะคะ ส่วนคนที่เกิด เอ้ยไม่ใช่ค่ะ คนที่เกิด คนที่ฝันในวันพุธ อืมนะคะ เขาบอกว่าฝันที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มักจะเป็นลางบอกเหตุเกี่ยวกับสามีหรือภรรยาหรือบุตรของเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าฝันวันพุธเนี่ยเกี่ยวข้องกับครอบครัวเล็กๆของเราเลยนะคะ ต้องไปสังเกตดูนะคะ ว่าฝันนั้นบอกอะไรคุณบ้าง ส่วนคนที่ฝันในวันพฤหัสบดีนะคะ ความฝันนั้นไม่ว่าจะเป็นฝันดีหรือฝันร้าย มักจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่เราเคารพรัก เช่น ครูบาอาจารย์ค่ะ หรือเจ้านายหรือเพื่อนฝูงของเราเองนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่ฝันในวันศุกร์ค่ะนะคะ ฝันนั้นจะเป็นรางบอกเหตุ ไม่ว่าจะเป็นฝันดีหรือฝันร้ายก็แล้วแต่ มักจะเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน หรือจะเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อทำการค้าหรือเพื่อธุรกิจต่างๆ มันจะเกิดขึ้นกับเป็นรางบอกเหตุที่เกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ ส่วนฝันที่เกิดขึ้นในวันเสาร์นะคะ อันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นฝันดีหรือฝันร้ายใดๆก็แล้วแต่ มักจะเป็นรางบอกเหตุที่เกี่ยวกับตัวเราเองล้วนๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าฝันในวันเสาร์ ไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ถ้าเป็นฝันร้ายทำว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเลย แต่ถ้าเป็นฝันดีก็ขอให้เรารับสิ่งดีๆนั้นไว้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือความฝันที่เกิดขึ้นในวันต่างๆ และความหมายมันเป็นเช่นไร มันส่งผลถึงสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานั่นเองสำหรับในคลิปต่อไปอาจารย์แพทย์ก็จะเอาเกี่ยวกับเรื่องของความฝันนั่นแหละ มาคุยให้ทุกๆคนฟังว่าฝันอย่างนั้นเป็นอย่างไร ฝันอย่างนี้เป็นอย่างไร แถมท้ายด้วยตัวเลขมงคลเมื่อฝันแบบนี้แล้วมันน่าที่จะเสี่ยงโชคด้วยตัวเลขอะไร เอามาฝากกันด้วย อย่าลืมติดตามนะคะ กับคลิปฝันร้ายให้กลายดีค่ะ